พอพูดถึงไทยกัมพูชาต้องนึกถึงพ่อลูกคู่นี้ <laughs> เขาเร็วจริงๆ เขาเร็วจริงๆเพราะเขาเคยทำนายไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่าประเทศไทยสามเดือนข้างหน้าจะเปลี่ยนนายก
ฮุนเซน
แล้วเรานับนะมิถุนากรกฎาสิงหาเออสามเดือนจริงๆอ่ะ
สามเดือนพอดีฮุนเซนมาก่อนการ
เออ ใช่ค่ะ
เออนะฮะมันก็เลยทำให้เรานึกถึงเนี่ยตอนที่เขาพูดถึงว่าคนไทยจะมีนายกคนใหม่ภายในสามเดือนและตอนนั้นฮุนเซนบอกด้วยว่ารู้แล้วด้วยว่าเป็นใคร
อืม เออ
เออ
แต่ไม่บอกแต่ไม่บอกว่าเป็นใครแต่ที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาเขาก็รวดเร็วมาก
แต่ไม่บอก ครับ
มาเลยนะคะซีนแบบนี้เขาเร็วมากแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีไทยนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองหลังจากได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็บอกเลยว่าหลังจากนี้คงจะได้มาร่วมกันในการแก้ปัญหา
ใช่
เหมือนตบหน้ารัฐบาลแพทองธารเหมือนกันนะเนี่ยอืม
โอ้โหนะฮะก็ส่งหนังสือแสดงความยินดีมาเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือข้อความใจความที่
อืม
พูดถึงนะฮะ
ใช่พ่อลูกนี่เขารับลูกกันเนอะ
ใช่
พอลูกโพสต์ปุ๊บ
พ่อก็เอาไปโพสต์ต่อ
ไอ้โคต่อเลย
ใช่เอาไปแชร์ต่อนะฮะโดยโค้ดในสิ่งที่ทางคุณมาเน็ต
อืม
โพสต์เอาไว้แสดงความยินดีเนี่ย
อืม
นะฮะ ก็ไปโพสต์ต่อได้เลย
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีผู้คนนะคะร่วมแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทย